ห่างไกล จะอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ บุญนำพาวาสนามาเจอ ก็ได้มาร่วมกันในการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้รักกัน ให้สามัคคีกัน ให้มีเมตตา ให้มีความกรุณาต่อกัน ส่งเสริมกัน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราเกิดมาเป็นชาวพุทธ เห็นไหม ศาสนาอื่นเขาส่งเสริมกัน เราที่ควรที่จะส่งเสริมกัน ใครมีความสามารถอย่างไหน มีความเก่งทางไหนก็ส่งเสริมกันทางนั้น วันนี้ก็ได้บรรยายธรรมะก็เป็นเวลาอันสมควร ก็ขอจบบรรยายธรรมะไว้ก็เพียงเท่านี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสำเร็จ สำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาของแต่ละท่านแต่ละคน ขอบุญกุศลจงหนุนนำค้ำจุนของท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนเทอญ
สาธุ ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนานุสิทธิ์ หรือหลวงพ่อสมปองแห่งวัดเทพรัตนาราม บ้านแพ้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ดื่มด่ำท่ามกลางสายฝน มาตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ ฝน